นี่คือป้อหลวงนะเจ้า แล้วก็เป็น เป็นคุณครู แล้วก็เป็นผู้ช่วยนะเจ้าเฮอขออนุญาตเฮอเล่า คร่าวๆของชุมชนบ้านแปกแซมหน่อย เห็นว่าเป็นพื้นที่จุดเชื่อมต่อชายแดนเลยแม่นก็เจ้า จุดนั้นน่าจะห่างไกลความเจริญเนาะ นะเจ้า แล้วก็ที่นี่ก็ยังเป็นการรวมคนหลายชาติหลายภาษาไว้ที่เดียวกันตอยนะเจ้า ที่ปุ้นเปิ้นทำอาชีพอะไรอย่างกันเจ้า สมัยตะกอนอ่ะสมัยตะกอนก่อนเปิ้นทำอาชีพอย่างกันเจ้า
ครับก่อนอื่นต้องขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรตินะครับ ผมเป็นตัวแทนของอำเภอเวียงแหงนะครับที่ได้ขึ้นมา เสวนา ชีวิตวิถีชุมชน ใต้เบื้องพระยุคลบาทนะครับ ก็คือแต่ก่อนเนี่ย ทางหมู่บ้านก็คือ ผมเป็นชน ชาวเขานะครับเป็นเผ่าลีซู
ค่ะ
ก็คือห่างจาก พื้นที่ชายแดน ติดกับพม่าก็ กิโลกิโลครึ่งนะครับ
อ๋อ ใกล้กันเลยนะคะถือว่าชิดกันเลยค่ะ
กิโลครึ่งครับ ก็ชิดกันเลยนะครับก็ถ้าถ้าอยู่ในหมู่บ้านนี่ก็จะมองเห็นฐานปฏิบัติการของ
ค่ะ
ฝ่ายตรงข้ามก็คือทางวาแดงทางพม่าอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่แต่ก่อนก็คืออดีตนะฮะก็คือทางบ้านก็คือประกอบอาชีพก็คือปลูกปลูกปลูกฝิ่นนะครับนี่ก็คือ
ค่ะ
เราต้องเอาความจริงเอาอะไรมาพูดให้ฟังเลยนะฮะแต่ก่อนมีอาชีพปลูกฝิ่นก็คือจากในหมู่บ้านเนี่ย สามารถที่จะไปทำ ไปทำไร่ทำฝิ่นทำอะไรฝั่งตรงข้ามก็ได้เงี้ยไปมาหาสู่กัน ช่วงหลังๆก็คือชาวบ้านเนี่ย ก็ ความเป็นอยู่ชาวบ้าน ก็ยังยังแบบเป็นเป็นป่าเป็นดอยยังไม่มีความเจริญเลยนะฮะ แล้วก็มี เมื่อปี สองพัน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก็ได้ก่อตั้งสถานีสาธิต บ้านแปกแซมขึ้นมา หลังจากนั้น ก็ครอบครัวการเป็นอยู่ของหมู่บ้านก็เริ่มดีขึ้นนะฮะที่จริงนะฮะในโครงการเนี่ยที่ดีขึ้นไม่ใช่ว่าไปรับจ้างไปอะไรวันละอะไรกี่ร้อยกี่พันไม่ใช่นะฮะ
ค่ะ ยังไงคะ
ที่พระองค์ได้ไปก่อตั้งสถานีสาธิตก็คือเป็นจุดศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ก็คือมีทางหน่วยงานอยู่ด้วยกันหลายหน่วยงานนะฮะที่แปกแซม ก็มีทั้ง ทหาร กองกำลังของของของไทยเราแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้แล้วก็เจ้าหน้าที่เกษตร แล้วก็มีทางครูกศนเข้าไปอยู่ในพื้นที่แปกแซม ก็คือเรามีอะไรก็อยู่ด้วยกันอย่างมีเป็นเป็นพี่เป็นน้องนะครับไม่ค่อยไม่ไม่มีปัญหาอะไรเลย ทุกหน่วยก็ให้ความให้ความสำคัญแล้วก็ ให้ให้ความสามัคคีเป็นเป็นอย่างดีนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ชาวบ้านก็ได้รับ ความรู้จากสถานีสาธิตถ่ายทอดการเกษตรบ้านแปกแซมกลับไปใช้ที่บ้านก็คือเลิกปลูกฝิ่นไป
ค่ะ
เลิกปลูกฝิ่นแล้วจากนั้นก็ปลูกกาแฟ
ค่ะ
กาแฟแล้วก็ลูกลูกท้อนะฮะลูกท้อแล้วก็ปลูกปลูกถั่วแดง
ค่ะ อ๋อทำให้มี
ถั่วแดงครับ
อาชีพแล้วก็มีรายได้จากการปลูกฝิ่น ซึ่งเราก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วล่ะนะคะ ว่าทางการเขาก็ไม่อยากให้ปลูกมันผิดกฎหมาย พอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเข้าไปนะคะ พระองค์ก็สร้างสถานีสาธิตการเกษตร เพื่อที่จะได้ให้ความรู้ แล้วก็ให้ความเข้าใจนะคะ ในการปลูกพืชในพื้นถิ่นว่าสามารถปลูกพืชอะไรได้บ้าง จนทำให้เรามีการปลูกกาแฟเป็นกาแฟพันธุ์อะไรคะ
เป็นกาแฟพันธุ์อาราบิก้านะฮะอาราบิก้าก็ที่หมู่บ้านเนี่ยสูงจากห่างจากระดับน้ำทะเล
ค่ะ
พันสามร้อย
ค่ะ
ที่อำเภอเวียงแหงเนี่ยก็มีหมู่บ้านหนึ่งนะที่พระองค์ท่านเสด็จไปถึงห้าครั้ง
ค่ะ
ครับก็คือตั้งแต่ปี
สองพันห้าร้อยสิบสาม
สองพันห้าร้อยสิบสาม แล้วก็ ถึงครั้งสุดท้าย สองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าพระองค์ทรงเสด็จไปถึงห้าครั้งเลยเหรอคะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าครับ พอ ห้าครั้งเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่ที่คนเฒ่าคนแก่ตอนนี้ก็ยังมีเหรียญที่ระลึก ที่ว่าเป็นเหรียญสำหรับชาวเขา
ค่ะ อ๋อ
ก็ มีคนเฒ่าคนแก่ก็บางบางคนก็ได้เก็บไว้อยู่ก็มีบ้างอยู่นะครับ
ค่ะ เป็นของที่ระลึกแทนใจทุกคนเก็บไว้อย่างดีนะคะ เก็บไว้บูชาบ้าง เก็บไว้ใต้หมอน เก็บไว้ใต้หิ้งพระบูชาบ้าง แล้วมีความเปลี่ยนแปลงในชุมชนอย่างไรบ้าง ก่อนหน้านี้เราเคยปลูกฝิ่นจนมามีอาชีพปลูกกาแฟหรือชา มีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
เอ่อต้องต้องเล่าก่อนครับว่าเวียงแหงเนี่ยนะครับเวียงแหงนี้เป็นเป็นอำเภอที่ถูกลืมเนาะปอเนาะ ส่วนมากเขาไปเขาก็จะไปถึงตึกเจียงดาวเลยไปฝางเนี่ยนะครับบอกค่อยไปเวียงแหงแต่ว่าเมืองเวียงแหงนะครับเป็นเมืองที่พระมหากษัตริย์ไทยเสด็จถึงสี่พระองค์
ค่ะ ค่ะ
สี่พระองค์พระองค์แรกก็คือพระนเรศวรมหาราชที่ยกทัพไปตีกรุงอังวะนะครับ องค์ที่สองคือพระเจ้าตากสินที่ยกทัพ ตีพม่าที่ครองเมืองเชียงใหม่ใน ที่ทัพของเนเมียงสีหบดี
ค่ะ
องค์ที่สามคือในหลวงรัชกาลที่เก้าที่เสด็จถึงห้าครั้งและองค์ที่สี่คือรัชกาลที่สิบนะครับที่ท่าน เสด็จพร้อมกับสมเด็จพระราชินีตั้งแต่ปีสี่สาม
เจ้า เจ้า
ทีนี้ ในหลวงเปิ้นหันในหลวงเปิ้นบ่เคยไปที่บ้านแปกแซมแต่เปิ้นหันบ้านแปกแซมจากเปิ้นทรงแผนที่ครับ
เจ้า
เปิ้นทรงแผนที่แล้วเปิ้นก็ เปิ้นก็บอกฮู้ว่าคือตัวเขตตะเข็บชายแดนเนี่ยมันอยู่ตรงไหน แล้วก็บ่มั่นใจด้วยซ้ำว่าไอ้ตัวเขตเขตแดนเนี่ยจะมีคนอยู่ก่อ พอเปิ้นทรงแผนที่เปิ้นบ่บ่บ่แน่ใจว่าจุดยุทธศาสตร์นั้นอ่ะมันเป็นของไทยหรือว่าพม่า
เจ้า
เปิ้นฮือราชเลขาครับนั่งรถมอไซค์รับจ้างสมัยก่อนยังไม่มีตังนะครับนั่งรถเลาะสันเขาเนี่ยเพื่อที่ว่าขึ้นไปดูก็เจอชุมชนที่อยู่ด้านบน
อืม เจ้า
แล้วก็เปิ้นก็ฮือพระราชินีเนี่ยเสด็จตั้งแต่ปีสี่สาม
เจ้า
พอพระราชินีเสด็จเนี่ยเปิ้นก็ฮือไปตั้งสถานีสาธิต เกษตรป่าไม้และสิ่งแวดล้อม เดิมทีเหมือนที่ผู้ช่วยคุยครับก็คือมีการตัดไม้ทำลายป่า ป่าต้นน้ำแล้วก็ชายแดนจากนี้ไปถึงหน้าประตูนะครับก็คือมีการลักลอบเอายาเสพติดเข้ามาเป็นพื้นที่ชายแดนเป็นพื้นที่ความมั่นคง ติดกับรัฐฉานของพม่านะฮะที่เป็นเดิมทีเนี่ยเปียงหลวงขยับขึ้นไปนะมันจะเป็นฐานกองกำลังของกู้ชาติของไทยใหญ่
เจ้า
เป็นพื้นที่ที่มีความมั่นคงสูงมากหลังจากที่เจ้าบ้านเนี่ยเปิ้นเปิ้นข้ามไปทำไร่ทำนาบางทีข้ามไปฝั่งปุ้นเอางัวไปเลี้ยงเอางัวไปเลี้ยงเสร็จก็เอาเอาขวดลิโพปิ้งมาตัว เอาขวดลิโพในท่านก็มีผงขาวมี
อื ม
ยาเสพติดนะครับเอาใส่เอากระสอบเปื้อหลังวัวมาตัวก็มีเป็นจุดที่จุดยุทธศาสตร์เรื่องยาเสพติดเลย
เจ้า เจ้า
แล้วก็พอมีการตั้งสถานีสาธิตเนี่ยนะครับ ชาวบ้านไปรับจ้างแค่วันละหนึ่งร้อยบาท น้อยมากนะครับถ้าเทียบกับค่าแรงข้างล่างแต่สิ่งที่ชาวบ้านได้คือความยั่งยืนในวิถีชีวิตคือองค์ความรู้ในเรื่องการจัดการเกษตร เหมือนว่าคือชาวบ้านได้เฮียนหูสตางค์เป็นผลพลอยได้ครับเปิ้นเปิ้นมีวิธีคิดว่าถ้าชาวบ้านได้เฮียนหูการทำการเกษตรที่ถูกต้องการอยู่กับดินน้ำป่าแบบสมดุลแล้วเนี่ย มันจะเกิดความยั่งยืนในพื้นที่เป็นกุศโลบายกุศโลบายที่เปิ้นวางไว้แบบ เยี่ยมมากเลยนะครับแล้วก็วิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปก็คือหนึ่งในเรื่องอาชีพ
เจ้า
ที่มีอาชีพที่มั่นคงมีอาชีพที่มีรายได้ถึงแม้ว่าบ่นักนะครับคนบ้านแปกแซมบ่ได้รวยครับแต่ว่า เป็นคนเป็นพื้นที่ที่ อยู่ได้นะครับบ่มีสตังค์ก็อยู่ได้เหมือนเหมือนตังแม่ๆเลยนะแล้วก็แหมเรื่องนึงก็คือเรื่องการศึกษาจากที่จากที่บ่มีคนแต่ก่อนเนี่ยบ่ได้บ่ได้มีการศึกษาเลยนะครับพอมีการบูรณาการการทำงานในพื้นที่เนี่ยก็จะมี คนที่ได้รับการศึกษาเยอะขึ้น สิ่งที่ตามมาก็คือในเรื่องคุณภาพชีวิตที่เปลี่ยนนะครับจากที่
เจ้า
การเป็นชาวเขาบ่มีสถานะบุคคล พอในช่วงหลังเนี่ยก็จะมีการรับรองสถานะบุคคลกันมากขึ้นนะครับจากเดิมทีเนี่ยมีสถานะบุคคลเนี่ยห้าสิบ ห้าสิบแต่ตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับสถานะบุคคล เพราะว่าแต่ก่อนการเดินทางยากครับเกิดก็เกิดบนดอยเกิดในไทยนะครับแต่ว่าบ่ได้สัญชาติไทยครับมีการเปลี่ยนแปลงแทบทุกด้านครับ
ถือว่าพลิกชีวิตคนที่อยู่ตรงปุ้นเลยนะเจ้าหนึ่งฮือพออยู่พอกินมีอยู่มีอยู่มีกินสองฮือมีอาชีพมีการศึกษาแล้วก็สามทำให้ได้เป็นคนไทยแต้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์โดยทางนี้พ้องเจ้าขออนุญาตสอบถามถึงแม้ว่าเราอาจจะยังเกิดบัตันตอนที่เปิ้นเสด็จไปห้าครั้งนั้นเรามาฮู้ข่าวทีหลังว่าเปิ้นไปแล้วห้าครั้งรู้สึกจะได้พ้องเจ้า
ก็ก็รู้สึกตื้นตันใจนะครับบอกคิดว่าท่านเป็นถึงพระเจ้าอยู่หัวเนาะเพิ่งจะเสด็จมาถึงที่นี่ถึงทั้งห้าครั้งเลยครับ
ค่ะ และเราได้นำแนวความคิดในการใช้ชีวิตหรือพระราชดำรัสของพระองค์มาใช้ในชีวิตประจำวันจะได้พ่องเจ้า
ก็คือชีวิตประจำวัน แต่ละแต่ละครัวเรือนนะครับก็คือมี
ค่ะ
พื้นที่สำหรับปลูกผักแล้วก็เลี้ยงปลา ที่ที่เป็นเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรเนี่ยก็คือทาง โครงการสถานีสาธิตนี่แหละครับเขาเข้าไป อะไรนะช่วยเหลือเกี่ยวกับ บางทีอาจจะเป็นที่เราได้ซื้อก็มีพวกพันธุ์ปลาเป็นเมล็ดพันธุ์ผักอย่างเงี้ยก็ทางโครงการก็ คอยที่จะจัดหามาให้แล้วก็ให้ความรู้แล้วก็ให้ชาวบ้านเนี่ยไปปลูกไปอะไรปุ๋ยหมักใช้ปุ๋ยหมักครับก็คือสารเคมีอะไรทุกอย่างก็อย่างที่พ่อหลวงพูดนั่นแหละก็คือไม่ไม่มีเลยไม่มีให้ใช้นะ
ค่ะโอ้นี่คือความประทับใจนะคะของคนที่อยู่ในชุมชนจริงๆเลยนะคะช่วงนี้ขอบคุณค่ะพ่อหลวงมนัสเลายี่ปาและคุณ คุณสิริพงษ์เป็นคุณครูนะเจ้าขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณเจ้า